สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 27 เดือนมีนาคม 2564 นะคะนี่ค่ะพาชมคุณสามีกำลังรดน้ำผักไม่ใช่ค่ะรดน้ำต้นอินทผลัม วานามูบองชู กำมองตะเลบู
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ทำอะไรอยู่คะอ๋อ
รดน้ำ
รดน้ำ ไหนดูสิหล่อไหมวันนี้
เหรอ
โอ้โหหล่อทุกวัน
จริงเหรอ
ฝรั่งบ้านสวนหล่อทุกวันนี่ค่ะ รดน้ำ ต้นอะไรคะรดต้นอะไรคะ
ต้นอินทผลัมครับ
นี่ค่ะก็ ให้ชมอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะ คุณสามีก็รดน้ำ ให้ต้นอินทผลัม only อินทผลัมก็พอแล้วค่ะ darling เดี๋ยวเรา we take a shower นี่ค่ะตอนนี้คุณภรรยาก็ถ่าย ดีโอแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บฝรั่ง เดี๋ยวจะเก็บฝรั่งไปทาน นี่ค่ะเดี๋ยวพาชมมะม่วงต้นนี้ อีกต้นหนึ่งอีกรอบหนึ่งกำลังแก่มากเลย กำลังจะได้รับประทานแล้วค่ะ นี่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขียวเสวยเขียวเสวยต้นนี้ ปีนี้ก็ได้ หลายลูกอยู่ค่ะแล้วสวยด้วยนะคะนี่ น้องน่ารักเห็นไหมคะ นี่ค่ะเขียวเสวยสวยมากค่ะ นี่ค่ะอยู่กับพื้นเลยค่ะนี่ ต้นเตี้ยๆน่ารักมากเลยนี่ค่ะ โอ้ยได้รับประทานหลายลูกมากกว่า10มั้ง นี่ค่ะ นะคะ นี่ ต้นนี้โอ้ยลูกนี้สวย นี่ค่ะ สวยจังเลยนี่ค่ะใหญ่ น้องใหญ่อยู่ค่ะ นี่ค่ะอู้นี่ก็สวยค่ะนี่ อ๋อสวยค่ะ สวยมากๆอ๋อ นี่ค่ะ ว้าวตรงนี้ก็สวย อุ้ยลูกนี้ก็ใหญ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้มีหลายลูกแฮะ โอ้ยมีหลายลูกนะคะ ได้มากกว่า10แล้วก็นี่ค่ะ แอนแอนนางเอกอีกต้นนี้ค่ะทุกปี น้องเป็นนางเอกเลยค่ะนี่ ว้าว สวยมากค่ะนี่ กำลังแก่จัด ว้าวนี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะนี่ อู้หู เราจะเก็บให้สุกคาต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องดกมากๆต้นนี้ค่ะ เขาน่ารักมากแก้วขมิ้นนะคะนี่ ดกมากๆธรรมชาติสุดๆเราไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนอกจากปุ๋ยคอก แล้วก็ฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงก็งามได้ขนาดนี้ ว้าวดูสิคะเหลืองแล้วค่ะนี่ โอ้ นี่ค่ะดกมากๆค่ะ ดกจริงๆค่ะ ว้าว ต้นเขาก็ไม่ใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะต้นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะน่ารักสุดๆโอ้โห ได้รับประทานทุกปีค่ะต้นนี้ ดกจริงๆว้าวน่ารักมากๆนี่ค่ะสุดยอดค่ะ คุณสามีก็ไปทางนู้นอีกแล้ว โอเคค่ะ ก็ แปลงนี้ช่วงกลางๆนะคะ นี่ค่ะต้นไม้ของเราทุกต้นก็โตแล้วค่ะนี่ค่ะ อุ้ยมะนาวน่ารักมาก นี่ค่ะ ใบมาขึ้นมาใหม่เต็มเลยแล้วก็ นี่ค่ะ น้องมีลูกให้เราได้ทานด้วยนี่ค่ะ1 2 3 4ลูกค่ะ น่ารักที่สุด นี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะก็บริเวณบ้านสวนยามเช้านะคะ อากาศสดชื่นค่ะสดใสค่ะนี่ต้นมะพร้าวก็กำลังงามค่ะ ต้นมะพร้าวก็โตค่ะ นี่ค่ะ เรา ปรับปรุงแปลงใหม่ก็ได้ประมาณนี้ค่ะเป็นแถวเป็นแนว พอเรา ปิด ร่อง น้ำก็โอเคค่ะเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะโอเค เป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะคะ เราเป็นเกษตรผสมผสานตรงนี้เราก็ยังทำนาอยู่ค่ะ แปลงข้าวของเราแปลงน้อยนี่ค่ะ นี่ค่ะแปลงข้าว ประตูทางเข้าก็เป็นแถวเป็นแนวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ นี่ค่ะ เป็นแนวปืดไปแบบนี้เลยนี่ค่ะ ถนนเราก็กว้างค่ะ นี่ค่ะ หน้าประตู โอ้โหฝรั่งออกลูก ดกมากๆค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ โอเคนี่ค่ะฝรั่ง <laughs> เมื่อวาน เด็ดใบออกหมดแล้วเหลือแต่อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะโมนามูเก็บ you take the อะไรนะ กวาว่าเหรอ I'm not sure ฝรั่ง English what you say in French what you say take
ฝรั่ง
อ่าฮะ what in French you call นี่ค่ะโชว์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  สวยมากเลยนี่ใช่ค่ะ take everything put หนึ่งนับสิ
Deux.
Deux and
อันนี้
yes everything
Trois.
ถั่ว โอเค โอเค and ที่นู่นด้วยค่ะ ไปละโอเคค่ะ say bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับผม Hello bye bye สวัสดีครับ
บายบายสวัสดีครับ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจมือ YouTube มือใหม่หัดทำค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ชมดวงอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ